Monster Paradise ตอนที่สองร้อยสามสิบเก้า การหายไปของเจิ้งอี้ฮาน ชื่อ เจิ้งอี้ฮาน อายุ ยี่สิบ ระดับพลัง เงินขั้นสาม ศิษย์ในสมาคมนักล่า นักล่าระดับเงิน หมายเหตุ เชี่ยวชาญในด้านอาวุธลับและการต่อสู้ระยะประชิด หลังจากที่ดูข้อมูลพื้นฐานของร่างที่จอมกินสมองได้ยึดแล้ว หลินฮวงก็รู้สึกโล่งใจที่สามารถยืนยันตัวตนของฆาตกรได้ ในที่สุด หลังจากที่อดหลับอดนอนอยู่สองวัน คดีเขาก็มีความคืบหน้าขึ้น แต่การรู้ตัวตนยังไม่พอ เพราะไม่มีใครรู้ว่าเธออยู่ที่ไหน ในตอนนี้หรือว่าเธอออกจากเมืองลั่วซีไปหรือยัง เจิ้งอี้ฮานอยู่ในระดับเงินขั้นสาม ด้วยสิทธิ์ในการเข้าสู่ระบบเครือข่ายนักล่า เธอจะต้องพบว่าสมาคมนักล่ากำลังไล่ล่าเธอ แต่ด้วยสติปัญญาของจอมกินสมอง เธอจะตอบสนองยังไง เธอจะเลือกวิ่งวุ่นไปรอบๆด้วยนักล่าที่กำลังไล่ล่าเธอ เธอจะเปลี่ยน host เพื่อที่จะอยู่ในเมืองลั่วซีได้ต่อ หรือเธอจะหนีออกจากเมือง คำถามเหล่านี้ยังเป็นที่สงสัย หลินฮวงไม่ได้วางแผนที่จะทำอะไรก่อนจะได้รับข้อมูลเพิ่ม เนื่องจากเขายังไม่ได้หลับ เขาจึงงีบหลับไปสักพักเพื่อรอข่าวจากหยางหลิง ในที่สุดหลังจากที่งีบไปสองชั่วโมง หยางหลิงก็โทรหาหลินฮวง หลินฮวงเพียงแค่พักผ่อนและไม่ได้หลับลึก เมื่อแหวนหัวใจจักรพรรดิเขาสั่น เขาก็ลุกขึ้นนั่งทันทีและรับสาย ว่าไง นายเห็นเธอปรากฏตัวที่ไหน หลินฮวงถาม หยางหลิงอ้าแขนกว้างในวิดีโอคอล ฉันไม่เห็นเธอที่ไหนเลย หลังจากที่เธอกำจัดศพ เธอก็ดูเหมือนจะหายไปจากเมืองลั่วซีโดยสมบูรณ์ ฉันได้ดูกล้องวงจรปิดทั้ง แปดพัน ตัวรอบเมืองสามครั้ง ตั้งแต่ที่เธอกำจัดศพ ฉันไม่เห็นใบหน้าเธอเลยแม้แต่น้อย นายหมายความว่าเธอออกจากเมืองลั่วซีแล้ว หลินฮวงขมวดคิ้ว เธออาจจะออกไปแล้ว เธออาจจะซ่อนตัวอยู่ หรือเธออาจจะมีใบหน้าใหม่ ทุกสิ่งล้วนเป็นไปได้ หยางหลิงให้คำตอบที่แตกต่างกันสามแบบ หากเธอกำลังซ่อนตัว เธอจะไม่ปรากฏตัวที่ใดที่มีกล้องวงจรปิดนานกว่า ยี่สิบ วันเลยงั้นหรอ หลินฮวงคิดว่าตั้งแต่ที่สมาคมนักล่าได้ประกาศภารกิจเมื่อหลายวันก่อน เจ้าของร่างเจิ้งอี้ฮานก็อาจจะถูกกำจัดไปแล้ว หยางหลิงไม่เห็นด้วยกับหลินฮวง นั่นเป็นไปได้ ฉันก็สามารถทำเช่นนั้นได้ มีกล้องวงจรปิดไม่มากในเมืองลั่วซี หากเธอเลือกจะพักอยู่ในพื้นที่เก่าและเล็กที่ไม่มีกล้อง เธอจะสามารถเดินไปรอบๆได้โดยไม่ถูกจับตา ตราบเท่าที่เธอไม่ได้เดินเข้าไปในเขตที่มีกล้องวงจรปิด ฉันได้ตรวจดูแหวนหัวใจจักรพรรดิเธอ และดูบันทึกผู้ใช้มันเป็นเวลากว่า ยี่สิบ วันแล้วที่เธอไม่ได้ใช้แอปค่ำคืนหนาวเย็น เมื่อตัดสินโดยพฤติกรรมเธอ มันเป็นไปไม่ได้ที่เธอจะพบเป้าหมายใหม่สำหรับการเปลี่ยนใบหน้า หยางหลิงคาดเดา หลินฮวงเห็นด้วยและพยักหน้า ถูกต้อง ตอนนี้เธออยู่ในร่างของหญิงสาวที่โดดเด่นทั้งระดับพลังและรูปร่าง โฮสเช่นนี้ก็เหมือนกับดอกไม้งามที่ปล่อยกลิ่นสุดพิเศษออกมาเพื่อดึงดูดผึ้งรอบตัวเธอ มันเป็นไปไม่ได้ที่เธอจะละทิ้งร่างนี้ หยางหลิงคิดและทำเสียงสงสัย มันเป็นไปไม่ได้ที่เธอจะออกจากเมืองลั่วซีเว้นแต่เธอจะถูกบังคับ แม้ว่าฉันจะไม่รู้ว่าเธอสามารถเข้ามาในเมืองได้ยังไง แต่เมื่อดูระบบรักษาความปลอดภัยของรัฐบาลกลางแล้ว มันก็ยากสำหรับเธอที่จะผ่านไปยังเมืองอื่น หมายความว่าท่ามกลางความเป็นไปได้ทั้งสาม ความเป็นไปได้ที่เธอกำลังหลบซ่อนตัวนั้นสูงที่สุด ฉันคิดเช่นนั้น แต่ทว่าการวิเคราะห์ของฉันก็เป็นเพียงการอ้างอิงเท่านั้น สิ่งที่เกิดขึ้นจะขึ้นอยู่กับว่าจอมกินสมองตนนี้ได้กินอะไรไป หยางหลิงยักไหล่ เอาละ จอมกินสมองจะต้องกินอย่างน้อยเดือนละครั้ง มันเป็นเวลา ยี่สิบห้า วันแล้วที่เธอไม่ได้กินอะไร หากเธอยังอยู่ในเมือง เธอจะต้องกินอีกครั้งภายในไม่กี่วันข้างหน้า ฉันคิดว่าเธอจะใช้แอปค่ำคืนหนาวเย็นอีกครั้ง จับตาดูเธอไว้ให้ดีล่ะ หลินฮวงวางแผนจะรอต่อไป หากจอมกินสมองออกจากเมืองไปแล้ว เขาคงจะต้องยกเลิกภารกิจและคิดหาวิธีอื่นเพื่อให้ได้ทักษะสำหรับปีศาจเถาวัลย์ เพราะเขาไม่ต้องการจะเสียเวลาไปกับที่นี่มากนัก ไม่ต้องกังวล ปล่อยให้เป็นหน้าที่ฉัน ฉันจะได้รับการแจ้งเตือนทันทีที่เธอใช้งานแอป หยางหลิงมั่นใจ มันเป็นเวลาห้าโมงเย็นหลังจากที่เขาได้วางสาย หลินฮวงลงไปกินมื้อเย็นและกลับมาที่ห้องเขา ดูเหมือนว่าทั้งหมดที่เขาสามารถทำได้ในตอนนี้คือรอให้จอมกินสมองใช้งานแอปค่ำคืนหนาวเย็น มันเป็นเวลา ยี่สิบห้า วันแล้วตั้งแต่จอมกินสมองได้ลงมือครั้งสุดท้าย หากเธอยังอยู่ในเมืองลั่วซี เธอจะต้องฆ่าใครบางคนภายใน สองสาม วัน เพราะเธอจะตายหากเธอไม่ได้กินนานกว่าหนึ่งเดือน มันเลยหกโมงเย็นมาแล้ว หลังจากอ่านข่าวสักพัก หลินฮวงก็เริ่มเล่นเกมเจ้าแห่งปืนในห้องนั่งเล่น เนื่องจากเขาไม่มีอะไรทำ เขาจึงต้องการให้หลินซวนฝึกกับเขาก่อนที่เขาจะเข้าไปในเกม เขาเชื่อมต่อเกมพร้อมกับเปิดการแจ้งเตือนบนแหวนเอาไว้ เพื่อที่เขาจะสามารถได้รับข้อความแม้ว่าเขากำลังจะเล่นเกมอยู่ เมื่อเขาเข้าไปในเกม เขาก็ตระหนักว่าหลินซินและหลินซวนกำลังออนไลน์อยู่เช่นกัน เขาดึงทั้งคู่เข้าไปในสนามฝึกจำลองที่เขาสร้างภายในเกม แม้ว่าพวกเขาจะอยู่ในแพลตฟอร์มเกมที่ต่างกัน ตราบเท่าที่หมายเลขสนามฝึกจำลองเหมือนกัน พวกเขาก็จะอยู่ในแผนที่ต่อสู้เดียวกัน เมื่อเห็นหลินฮวงอยู่ในเกม หลินซินก็วิ่งมาหาเขา พวกน้องกินข้าวเย็นหรือยัง หลินฮวงลูบหัวเธอ ค่ะ เรากินแล้วพี่คะ ทำไมวันนี้พี่จึงว่าง หลินซินยิ้มและถาม งานที่พี่กำลังตามติดชะงักอยู่ พี่กำลังรอข่าวจากเพื่อน และเนื่องจากพี่ไม่มีอะไรต้องทำ พี่จึงเข้ามาฝึกในนี้ หลินฮวงอธิบาย พี่จะอยู่ที่นี่นานแค่ไหน หลินซินถาม พี่จะอยู่ในเมืองลั่วซีไปอีก สี่ถึงห้า วัน หากมันไม่สำเร็จ พี่จะยกเลิกภารกิจพี่ พี่ไม่มีเวลาที่จะเสียไปกับที่นี่อีก พี่มีสิ่งสำคัญกว่าที่ต้องทำ หลินฮวงไม่ได้ฝึกทักษะชีวิตเลยเนื่องจากพลังชีวิตเขากำลังเข้าที่ มันจะใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์เพื่อจะทำให้มันมั่นคง หากเขาไม่สามารถฆ่าจอมกินสมองได้ในครั้งนี้ เขาก็ต้องหมั่นฝึกปีศาจเถาวัลย์ของเขาเมื่อเขากลายเป็นนักล่าระดับทอง มันไม่จำเป็นสำหรับเขาที่ต้องเสียเวลามากเกินไปในเมืองลั่วซี หลังจากการสนทนาอย่างรวดเร็ว หลินฮวงก็เริ่มฝึกเทคนิคปืนกับหลินซวน Monster Paradise ตอนที่สองร้อยสี่สิบ ผู้เชี่ยวชาญถูกลูบคม สองวันต่อมา หลินฮวงใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับเกมเจ้าแห่งปืน หลังจากผ่านไปสองวัน เขาเพียงสามารถเรียนรู้เทคนิคปืนขั้นกลางได้สามเทคนิค ขณะที่เขากำลังฝึกอยู่ตอนสี่ทุ่ม โทรศัพท์เขาก็เริ่มดัง เมื่อเห็นว่าเป็นหยางหลิง หลินฮวงก็ออกจากเกมและรับสาย มีข่าวอะไรไหม หลินฮวงกังวล หญิงสาวคนนั้นเพิ่งจะเข้าแอปค่ำคืนหนาวเย็น ตำแหน่งของเธอล่ะ ส่งมันมาให้ฉันเดี๋ยวนี้ หลินฮวงถามถึงที่อยู่ก่อนที่หยางหลิงจะพูดจบ เอิม นี่คือเหตุผลที่ฉันโทรหานาย ฉันไม่อาจหาตำแหน่งเธอได้ หยางหลิงดูอับอาย ไม่ใช่ว่านายบอกฉันว่านายสามารถหาตำแหน่งเธอได้ตราบเท่าที่เธอใช้แอป หลินฮวงทำเสียงสงสัย นั่นเป็นเพราะฉันคิดว่าเธอมีแค่โปรแกรมลบการบริการระบุตำแหน่ง และมันจะไม่ส่งผลกับตำแหน่งของแอป ฉันไม่รู้ว่าเธอได้ลบตำแหน่งทั้งหมดในแหวนหัวใจจักรพรรดิเธอออก หยางหลิงกล่าวอย่างหมดหนทาง การจะงัดแหวนและแก้ไขชิปไม่ใช่เรื่องง่าย ฉันไม่คิดว่าจะมีใครในเมืองลั่วซีที่สามารถทำมันได้ นั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมฉันจึงคิดว่าเธอเพียงลบรหัสสำหรับระบุตำแหน่งออก ตอนนี้ตัวรับตำแหน่งได้ถูกทำลายไปแล้ว แม้จะด้วยรหัสส่วนตัวของฉัน ฉันก็ไม่อาจหาที่อยู่ของเธอได้ เขารู้สึกอับอายเพราะเขาบอกกับหลินฮวงว่าเขาสามารถทำได้ ไม่อาจหาตัวเธอได้ หลินฮวงขมวดคิ้วขณะที่ฟัง เขามั่นใจในตัวหยางหลิงมาก เขาไม่คิดมาก่อนว่าจะได้ยินเรื่องราวเช่นนี้ หลังจากที่คิดอยู่สักพัก หลินฮวงก็ได้ไอเดีย ฉันจะดาวน์โหลดแอปด้วยตัวฉันเอง และลงทะเบียน เนื่องจากเราไม่อาจหาตำแหน่งเธอได้ งั้นฉันก็จะเรียกให้เธอออกมาหา นั่นเป็นความคิดที่ดีมาก หยางหลิงเห็นด้วยกับหลินฮวง แต่แผนก็ยังไม่ดีพอ อย่างไรก็ตาม การลงทะเบียนใหม่จะดูน่าสงสัยเกินไป เพราะเธอสามารถเห็นวันที่และเวลาที่ลงทะเบียนได้ เธอรู้ว่าเธอกำลังถูกตามล่าโดยสมาคมนักล่า ดังนั้นเธอจะต้องระวังถึงบัญชีผู้ใช้ใหม่ ฉันมีบัญชีทดลองที่ฉันเคยใช้อยู่ มันถูกสมัครไว้เมื่อสามปีก่อน อัปโหลดรูปภาพและข้อมูลส่วนตัวของนายซะ เธอจะไม่สงสัยอะไร อย่าเปิดเผยตัวนายเมื่อนายพูดคุยกับเธอ ไม่เป็นไร ฉันจะช่วยนายคุยกับเธอเอง นายเป็นพวกคนจริงจัง ดังนั้นเธอจะไม่มีวันตกหลุมพรางนาย ฉันจะเฝ้าดูการสนทนาของนายกับเธอ นายสามารถคัดลอกสิ่งที่ฉันส่งไปให้นาย และส่งมันให้กับเธอได้ ได้เลย หลินฮวงตกลงทันที แม้ว่าเขาจะเคยใช้แอปโทรศัพท์เหมือนกันตอนอยู่บนโลก เขาก็ไม่อาจจีบคนแปลกหน้าได้ด้วยตัวเขาเอง โดยการใช้วิธีของหยางหลิง เจ้าพ่อเพย์บอย ทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องไปด้วยดี ทั้งหมดที่เขาต้องทำคือส่งต่อข้อความเท่านั้น ทันทีที่วางสาย หยางหลิงก็ส่งรหัสผ่านบัญชีเขามา หลินฮวงล็อกอินเข้าแอปหลังจากที่ดาวน์โหลด มันโดยใช้ชื่อผู้ใช้ว่า พ่อหนุ่มสุดล่ำ หลินฮวงอยากจะเปลี่ยนชื่อผู้ใช้ แต่เขาก็ไม่อาจหาปุ่มตั้งค่าได้ จากนั้นเขาก็เริ่มแก้ไขโปรไฟล์เขา ตอนนี้เขาดูราวกับอยู่บนโลก เขามั่นใจในรูปร่างเขา ในเวลาไม่ถึงหนึ่งนาที โปรไฟล์ใหม่เขาก็เสร็จสิ้น เขาเปลี่ยนเป็นบางสิ่งที่ดูทางการขึ้น และถ่ายรูปจากมุมข้าง อัปโหลดรูปไปยังหน้าเพจเขา ฉันไม่คิดว่านายจะมีทักษะการเซลฟี่ด้วยนะเนี่ย นายแน่ใจนะว่านายไม่เคยใช้แอปประเภทนี้ หยางหลิงล้อเขา ขอบคุณสำหรับคำชม ตอนนี้ฉันจะเปลี่ยนชื่อผู้ใช้ได้ยังไง หลินฮวงเมินเฉยหยางหลิง นายไม่อาจเปลี่ยนได้ ฉันสร้างชื่อผู้ใช้มาเพื่อจุดประสงค์นี้โดยเฉพาะ ทำไมนายจึงอยากเปลี่ยนมันกันล่ะ หยางหลิงตอบกลับ เอาละ งั้นส่งบัญชีเธอมาให้ฉัน หลินฮวงไม่ต้องการจะเสียเวลาไปกับการพูดเล็กน้อย และตรงเข้าสู่ประเด็นหลัก หยางหลิงส่งข้อความเสียงมาในครั้งนี้ ชื่อผู้ใช้ใหม่เธอคือผมยาวจรดเอว อย่าพูดกับเธอก่อน เพียงแค่มองโปรไฟล์เธอ แม้ว่าจะไม่มีอะไรให้เห็นมาก แต่เธอจะเห็นว่านายเข้ามาอ่านโปรไฟล์เธอ หากเธอไม่พูดอะไรกับใคร เธออาจจะมองดูโปรไฟล์นายกลับ เนื่องจากนายมีรูปและประวัติที่ชัดเจน หากเธอสนใจ เธอจะคุยกับนายอย่างแน่นอน หากเธอไม่คุยกับนาย แต่เธอมองดูโปรไฟล์นายอยู่หลายครั้ง นั่นก็จะเป็นการส่งซิกว่าเธอกำลังสนใจนาย และจากนั้นนายก็ควรจะทักเธอไป หลินฮวงไม่รู้ว่ามีกฎมากมายบนแอปประเภทนี้ เอาละ ฉันจะทำตามที่นายพูด ในไม่ช้าหลินฮวงก็พบบัญชีผมยาวจรดเอว เขาดูโปรไฟล์เธออย่างระมัดระวัง มันเป็นโปรไฟล์ง่ายๆ เพียงบอกส่วนสูงและน้ำหนักเธอ เธอไม่แม้แต่จะระบุอายุ มีเพียงรูปเดียวบนโปรไฟล์เธอ และมันก็เป็นรูปแผ่นหลังเธอ ผมของเธอสัมผัสกับเอว และแผ่นหลังเธอก็เปลือยเปล่าตลอดทาง จนถึงแก้มก้น ทุกคนสามารถเห็นได้ว่าเธอไม่ได้สวมใส่อะไรอยู่ในภาพ ภาพของแผ่นหลังเธอยังไม่เพียงพอ หลินฮวงไม่สามารถบอกได้ว่านั่นคือเจิ้งอี้ฮาน สีผมไม่ดูเหมือนกับเธอ แต่ทว่าเรือนร่างและสีผิวก็คล้ายคลึง เมื่อตระหนักว่าไม่มีอะไรที่เป็นประโยชน์ หลินฮวงก็เลิกดู หลังจากนั้นสักพัก หลินฮวงก็ตระหนักว่าเธอกำลังมองดูโปรไฟล์เขา และภายในไม่กี่นาที เธอก็ส่งข้อความหาเขา ไงพ่อรูปหล่อ เพียงเมื่อหลินฮวงอ่านข้อความ หยางหลิงก็ส่งข้อความหาเขา สวัสดีคุณคนสวย มีสติกเกอร์หน้ายิ้มที่หลังข้อความ หลินฮวงยิ้มขณะที่คิดว่าเขาไร้เดียงสาเกินไป เขาคัดลอกการตอบกลับของหยางหลิงและส่งมันกลับ ผมยาวจรดเอวตอบกลับในทันที คุณรู้ได้ยังไงว่าฉันสวย จะทำยังไงหากฉันสวยแค่แผ่นหลัง เมื่อหลินฮวงกำลังคิดวิธีการตอบกลับ หยางหลิงก็ส่งสัญญาณมาให้เขา สัญชาตญาณของผม หลินฮวงส่งต่อข้อความ สัญชาตญาณ บอกฉันสิ สัญชาตญาณของคุณบอกอะไรอีก ในไม่ช้าหยางหลิงก็ส่งข้อความให้เขา สัญชาตญาณของผมบอกว่าคุณไม่ใช่แค่สวย แต่ยังมีทรวดทรงที่สุดยอดด้วยเช่นกัน หลินฮวงส่งข้อความต่ออีกครั้ง หากฉันบอกคุณว่านี่ไม่ใช่รูปฉัน คุณจะยังคงคิดเหมือนเดิม เธอตอบกลับ แน่นอน มันเป็นสัญชาตญาณของผม มันไม่เกี่ยวกับรูปภาพที่คุณมี หยางหลิงตอบกลับ หากสัญชาตญาณของคุณเดาถูก งั้นคุณสามารถสัมผัสได้ไหมว่าฉันเป็นคนประเภทไหน เธอตอบกลับ สัญชาตญาณของผมบอกว่าคุณเป็นผู้หญิงที่อันตราย เมื่อเห็นการตอบกลับ หลินฮวงก็คิดว่ามันผิด และส่งข้อความเสียงหาหยางหลิง ฉันไม่คิดว่านั่นจะเหมาะสม เธออาจจะรู้ตัวได้ ไม่ต้องกังวล ฉันรู้ว่าฉันกำลังทำอะไร หยางหลิงตอบกลับ หลินฮวงจำเป็นต้องส่งข้อความต่อไป ครั้งนี้ผมยาวจรดเอวได้เงียบไป เธอไม่ตอบกลับหลังจากผ่านไปสิบวินาที แย่แล้ว หลินฮวงขมวดคิ้ว เพียงเมื่อเขากำลังพึมพำ เขาก็ได้รับข้อความ บอกฉันที ฉันอันตรายยังไง มันยังคงเป็นผมยาวจรดเอว ฮิฮิ ได้สิ หยางหลิงส่งข้อความมา แม่ของผมเคยบอกผมว่า ยิ่งผู้หญิงสวยมากเท่าไหร่ เธอก็ยิ่งอันตรายมากเท่านั้น สัญชาตญาณไม่ได้บอกผมว่าคุณอันตรายยังไง มันเพียงบอกผมว่าคุณอันตรายกว่าผู้หญิง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในเมืองนี้ มีอิโมจิหน้ายิ้มอยู่ท้ายประโยค หลินฮวงลอบชมหยางหลิงในใจ เขายอมรับว่าหยางหลิงมีคารมที่ดีจริงๆ ช่างปากหวานเสียจริง ฉันจะยอมรับคำชมเชยนั้น เธอตอบกลับทันที เมื่อพวกเขาคุยกัน การสนทนาก็เริ่มเพิ่มมากขึ้น แม้ว่าหลินฮวงจะไม่ต้องการส่งต่อข้อความ แต่เพื่อการล่าจอมกินสมอง เขาก็ทำมันต่อไป หลังจากที่คุยกันอยู่สิบนาที หลินฮวงก็ไม่อาจทนได้อีกต่อไป หยุดพูดจาวกวนได้แล้ว ขอให้เธอมาพบเลย หลินฮวงส่งข้อความเสียงให้หยางหลิง นายจะรีบไปทำไม ไม่เห็นหรือไงว่าฉันกำลังรอจังหวะที่เหมาะสมอยู่ หยางหลิงดูเหมือนจะผ่อนคลายอย่างมาก แต่ทว่า สองสาม นาทีต่อมา จู่ๆผมยาวจรดเอวก็ส่งข้อความมาอย่างกระทันหัน ไว้คุยกันครั้งหน้า มันสายแล้ว และฉันกำลังจะนอน เธอออฟไลน์ทันทีหลังจากที่ส่งข้อความ เกิดอะไรขึ้น หลินฮวงตกตะลึง เขาไม่คิดว่าเธอจะออฟไลน์ไปก่อนที่เขาจะได้ทำอะไร ในไม่ช้าหยางหลิงก็โทรมา ฉันคิดว่ามันกำลังเป็นไปได้สวยนะ ทำไมเธอจึงออฟไลน์ล่ะ หลินฮวงงุนงง เธอไม่เลือกฉัน บัดซบ หยางหลิงสบถ ใครบางคนได้ตัวเธอไป ในที่สุดหลินฮวงก็เข้าใจถึงสิ่งที่เกิดขึ้น นายคิดว่าเธอจะไปนอนจริงๆ หยางหลิงกอกตา ฉันรู้ว่าเธอกำลังคุยกับคนอื่นขณะที่คุยกับฉัน ฉันปล่อยตัวมากเกินไป ฉันจึงไม่เห็นว่าพวกเขากำลังคุยถึงอะไรกัน หยางหลิงอัปโหลดประวัติการสนทนาของชายที่สามารถนัดพบผมยาวจรดเอวได้ แม้ว่าเราจะไม่ได้นัดพบเธอ อย่างน้อยเราก็สามารถหาตำแหน่งของชายคนนั้นที่จะไปพบเธอได้ หยางหลิงหัวเสียแต่เขาก็ไม่ลืมถึงเรื่องที่สำคัญ เดี๋ยวนะ นายมีรูปของชายคนนี้ไหม ทำไมเขาจึงดูคุ้นนัก